สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับความน่ารักของเจ้านกน้อยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีนะคะ นางก็ได้มาปรากฏกายอยู่บริเวณกระถางต้นไม้หน้าบ้านของเรานะคะ และในวันนี้นะคะเป็นวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ นางก็ได้วางไข่ออกมานะคะจำนวนสองฟองนะคะ อันนี้คือไข่ของนางนะคะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นางยังคงนอนกกไข่นะคะ ยังคงทำหน้าที่ของนางอย่างขมักเขม้นนะคะ ก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกับแฟนของนางนะคะ ซึ่งเวลาสลับสับเปลี่ยนนั้นนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นัก เพราะว่าเวลาที่แฟนของนางมานะคะ ก็จะมาเกาะบริเวณกระถางต้นไม้ แล้วนางก็จะบินออกไปเลย เราจะถ่ายคลิปนี้ช็อตนี้ไม่ทันนะคะ เราก็ได้นำความน่ารักของครอบครัวนกเขานะคะ มาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ว่าเวลาที่นางกกไข่นั้น และเวลาที่นางคลอดลูกนั้นนะคะ นางมีพฤติกรรมและการดูแลแบบไหนนะคะ ซึ่งนางทำหน้าที่ได้อย่างขมักเขม้นและทำหน้าที่ได้อย่างดีมากเลยนะคะ ทั้งตัวนางและตัวแฟนนางนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็แอบมาถ่ายตัวนางใกล้ๆนะคะ นางก็จะไม่ขยับไปไหนนะคะ นางก็จะนั่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานอนนอนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะคะ ลองดูความน่ารักของนางนะคะ นางไม่ได้มีความกลัวเราเลยนะคะ นางก็จะคอยหาอาหารนะคะ มาป้อนลูกน้อยของนาง แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับแฟนของนางนะคะ โดยการร้องเรียกนะคะ แล้วก็เอาอาหารมาป้อนให้ลูกน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกน้อยของนางยังไม่ลืมตานะคะ เราก็ทำการซูมออกห่างๆนิดนึงนะคะ เราอยู่ห่างค่ะ ซูมดูนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะไปรบกวนลูกน้อยกับตัวนางนะคะ เวลารดน้ำต้นไม้นะคะ ก็มีความเกรงใจนางมากเลยค่ะ เพราะว่านางอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะไม่ได้รับการรดน้ำเลยค่ะ เราก็กลัวว่าต้นไม้ของเราก็จะตายไปด้วยนะคะ ซึ่งก็สงสารลูกน้อยอีกนะคะ ว่าจะรดน้ำแล้วจะไปโดนตัวลูกน้อย ดูนะคะ ลูกน้อยยังไม่ลืมตาค่ะ แต่นางเก่งมากเลยนะคะ สามารถฟักไข่ออกได้จำนวนสองฟองเลยนะคะ นางสามารถที่จะมีลูกได้ถึงกับสองตัว ซึ่งปกติแล้วเราก็ไม่รู้ว่านกเขานะคะ เขาสามารถเลี้ยงลูกได้กี่ตัวกันนะคะ หรือว่าฟักไข่แต่ละครั้งจะฟักได้กี่ตัว อันนี้เราไม่ทราบจริงๆนะคะ แต่ว่าครั้งแรกที่นางมานะคะ คาดว่าน่าจะใช่นางนะคะ เพราะว่าครั้งแรกมีการฟักไข่ไปแล้วนะคะ แต่ว่านางฟักได้แค่ตัวเดียวค่ะ อีกตัวหนึ่งก็จะเสียไปนะคะ และในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ นกน้อยเริ่มลืมตาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตอนนี้นะคะ นกน้อยสองตัวนะคะ ก็มีขนขึ้นเต็มตัวแล้วนะคะ เริ่มที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีการแต่งขนนะคะ แล้วก็หัดบินแล้วนะคะ ดูสองตัวนะคะ นอนกันเต็มกระถางต้นไม้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นกระถางต้นไม้บริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่งแม่ของ นกน้อยสองตัวนี้นะคะ ไม่ได้ทำรังเองนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ แม่ของนกน้อยสองตัวนะคะ ได้ออกไปหาอาหารให้นกน้อยสองตัวนะคะ ตอนนี้นะคะ นกน้อยสองตัวก็อยู่กันเพียงลำพังนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในรังที่มีขนาดเล็กนะคะ ซึ่งตัวนกน้อยสองตัวนี้เต็มรังไปแล้วนะคะ รังตรงนี้นะคะก็เป็นกระถางต้นไม้ที่บริเวณหน้าบ้านค่ะ นกน้อยสองตัวมีขนขึ้นเต็มตัวแล้วนะคะ แข็งแรงพร้อมที่จะโบยบินกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ของนกน้อยนะคะ ได้กลับมานะคะ แล้วก็เอาอาหารมาให้นะคะ พอดีว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ่ายคลิปแนวตั้งลืมถ่ายคลิปแนวนอนค่ะ ก็เลยออกมาไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตอนนี้นะคะ นกน้อยสองตัวก็เริ่มที่จะขยับ ร่างกายแต่งขนแต่งปีกกันแล้วนะคะ มีการฝึกบินแล้วนะคะ บินขึ้นบินลงบริเวณรังที่นกน้อยได้อยู่นะคะ ตรงนี้นะคะดูนะคะ คาดว่าอีกไม่นานนะคะ ครอบครัวนี้นะคะ ก็ต้องออกไปโบยบินในโลกกว้างนะคะ ไปยังที่ที่มีความอิสระเสรีนะคะ เพราะว่าดูนกน้อยสองตัวนี้พร้อมมากนะคะ ร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะออกไปโบยบินบนท้องฟ้ากว้างกว้างใหญ่กันแล้วค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกลูกนกน้อยนะคะ ก็เตรียมที่จะขยับปีกแต่งขนกระโดดขึ้นกระโดดลงโดยการฝึกบินนะคะ ก็จะมีสองตัวนะคะ ก็จะมีการสอน ตัวนี้นะคะ ก็จะแข็งแรงกว่าตัวที่อยู่ในรังนะคะ
กล้องพี่มาถ่าย
ซึ่งจะกินเก่งกว่านะคะ เวลาที่แม่นกพ่อนกเอาอาหารมานะคะ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่จะ กินเก่งมากนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะอ่า ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะคะ ดูนะคะ ตอนนี้นางก็
เตรียมตัวออกเดินทางได
เตรียมตัวหัดบินกันแล้วค่ะ
้
แต่งขนนะคะ อีกตัวยังอ้อนแม่อยู่เลยค่ะ
โตแล้วพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ
แม่บอกว่าตอนบินแรกๆอย่าเพิ่งนั่นนะค่อยๆบินนะ เดี๋ยวมันตก
ไปแล้วแม่นำไปแล้ว
เมื่อสักครู่นะคะ แม่นกก็ได้บินออกไปหาอาหารนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีตัวพ่อนกนะคะ กลับเข้ามาดูแลลูกแทนนะคะ โดยเอาอาหารมาให้ลูกนะคะ ตอนนี้ลูกนกก็อยู่กันเพียงลำพังสองตัวนะคะ ดูความน่ารักค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราให้ดูความน่ารักของครอบครัวนกเขาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจเจฝากกดติดตามช่อง เจเจฟรีไทม์เครือข่ายสกิดข่าวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยค่ะ เราก็ยังคงรับชมความน่ารักของนกน้อยนะคะ ซึ่งก็อาจจะอีกไม่นานนี้นะคะ นางสองตัวนะคะ นกน้อยสองตัวนี้นะคะ ก็น่าจะไปโบยบินบนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่กันแล้วนะคะ และวันนี้นะคะก็เหลือแต่ความว่างเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ